เช้าวันนี้เพื่อนๆมีเมนูกันหรือยังคะ หมกหม้อปลานิลกันจ้า เราไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอาหอมแดงของเรามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ พอหั่นหอมแดงเสร็จแล้วตามด้วยหั่นตะไคร้เป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เราจะเอาไปโขลกใส่กับพริกของเรานะคะ วิธีการทำหมกหม้อปลานิลง่ายมากๆค่ะ แต่อร่อยสุดๆเลยค่ะ เราไม่ง้อใบตองเลยนะคะ ปกติเราจะหมกใส่ใบตองใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะหมกใส่หม้อกันค่ะ ตามด้วยหั่นเสร็จแล้วก็มาหั่นหัวหอมค่ะ หัวหอมเราหั่นเสร็จแล้วเราค่อยจะเอาไปล้างน้ำนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะ แต่เราจะหั่นก่อนแล้วค่อยเอาไปล้างน้ำจ้า หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตามด้วยนะคะ หั่นผักชีลาวจ้ะ ใส่ลงไปค่ะ หมกปลานิลนี่ขาดบ่ได้ค่ะ ก็คือผักชีลาวนะจ๊ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ตามด้วยใบแมงลักของเรานะคะ เด็ดลงไปใส่นะคะ ตามด้วยแล้วก็มาโขลกตะไคร้กันจ้า เอาใส่ครกลงไปค่ะ โขลกๆ ตามด้วยใส่พริกจินดาลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตำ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 ให้ละเอียดค่ะ ให้ละเอียดพอประมาณค่ะ ตำไปพอละเอียดพอประมาณแล้วเราก็ใส่ข้าวเบื่อค่ะ วันนี้เราจะใส่เป็นข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ ใส่ลงไปก็ตำตำตำนะคะ เวลาเราหมกปลานิลจะได้เข้มข้นมากๆค่ะ ตามด้วยใส่หอมแดงลงไปค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถลองทำทานกับครอบครัวได้นะคะ โขลกๆให้ละเอียดค่ะ พอโขลกละเอียดแล้วนะคะก็เตรียมปลานิลของเราเลยจ้ะ เอาใส่หม้อลงไปเลยค่ะ ใส่หม้อลงไปเลยจ้า วันนี้หมกสองตัวนะจ้า หมกปลาค่ะ ตามด้วยเอาพริกที่เราโขลกลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้า ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปแล้วตามด้วยใส่ผงนัวลงไปค่ะ คุเล่คุเล่ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ พอคุเล่ให้เข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วยขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ คุเล่คุเล่นะคะ ตามด้วยแล้วก็ใส่หอมของเราลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คุเล่คุเล่ให้เข้ากันแบบนี้เลย ให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวเอาหม้อไปข้างใส่ไฟของเรานะคะ ตามด้วยปิดฝาไว้ เปิดฝามาคนๆอีกรอบนะคะ โคเล่อีกรอบ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ข้าวเบื่อปลานิลเราจะติดหม้อค่ะ เราก็จะปิดฝาอีกรอบค่ะ เปิดมาอีกทีหอมมากๆค่ะ สุกแล้วค่ะ หมกปลานิลค่ะ แต่ว่าสุกไม่มากเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ถ้าเราหมกใส่ข้าวเบื่อแบบนี้รสชาติจะกลมกล่อมกลมกล่อมค่ะ ตามด้วยนะคะ โรยด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใบมะกรูดของเราจ้า ใส่ลงไปกะคุเร่คุเร่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้กลิ่นใบมะกรูดของเราหอมกระชุ่มกระชวยไปถึงหลายบ้านเลยค่ะนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ปล่อยทิ้งไว้กะคุเร่คุเร่ไปนำคือเก่าจ้า คนๆไปเรื่อยๆค่ะ สุกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ รสชาติไม่ต้องถามถึงเข้มข้นค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟ เตรียมจานตักใส่จานเลยจ้า หมกหม้อปลานิลเมนูนี้ทำง่ายๆ แต่อร่อยอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องอยู่ไหนก็อร่อย